สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้นะครับเราก็มา ดูรถที่จอดนิ่งๆนะครับ ก่อนการไปทดสอบนะครับ ในรถ BT50 Pro นะครับ4ประตูนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับท่านเจ้าของรถก็ เป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับก็ได้ไปพิสูจน์นะครับในรูปแบบการประหยัดเชื้อเพลิงหลากหลายรูปแบบนะครับ ดังที่ ภาพที่เห็นข้างหน้านี้นะครับ ครับรถคันนี้นะครับก็ ติดถังด้วยกัน3ถังด้วยกันนะครับโดยแยก ไว้ตำแหน่งท้ายรถแทนยางอะไหล่นะครับถัง2ใบนะครับ ตำแหน่งที่ผมยืนถ่ายอยู่นี้ห่างจากรถประมาณ4เมตรนะครับ ความสูงของกล้องอยู่ในระดับสายตานะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า ไม่เห็นถังเลยนะครับและก็ผมจะถือกล้องต่ำลงไป1เมตรนะครับ ภาพจะเป็นดังนี้นะครับ ก็ถือได้ว่า BT50 ติดแล้วไม่เห็นถังนะครับถ้าไม่ได้ตั้งใจสังเกตนะครับ ครับส่วนถังใบที่3นั้นนะครับก็ติดตำแหน่งแทนท่อพักไอเสียนะครับ และก็หัวเติมนั้นนะครับ ติด2ตำแหน่งด้วยกันนะครับ คือติดท้ายนะครับติดท้ายก็สามารถเข้าได้2ฝั่งนะครับ และก็ด้านหน้านะครับก็ ติดอีก1หัวนะครับสำหรับการเติมข้างหน้านะครับ เพื่อ เอื้ออำนวยความสะดวกนะครับไม่ว่าที่ปั๊มจะมีช่องใดให้เข้าก็สามารถจะตอบสนองได้ในทุกรูปแบบนะครับ ซึ่งตรงกันข้ามกับการติดตั้งในตำแหน่งฝาถังน้ำมันนั่นหมายความว่าจะต้องรอข้างซ้ายเท่านั้นนะครับนั่นเป็นอุปสรรค ที่ เกิดขึ้นกับในสังคมของการเติมแก๊สในทุกวันนี้นะครับ ครับก็อย่างที่ผมเกริ่นไปแต่ต้นนะครับว่ารถคันนี้เป็น BT50 คันแรก ของโลกนะครับและก็เป็นการติดตั้งที่ ยังไม่เป็นนโยบายที่จะให้ลูกค้าติดตั้งในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับเพราะว่า ในระบบ ngv tfc8 นั้นเปิดตัว ต้นปี 2558 นะครับ และก็ เหตุที่ต้องติดตั้งคันนี้เพราะว่าท่านเจ้าของนั้นเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับการแพทย์นะครับ ก็จึงมา ร่วมกันนะครับท่านมาเสียสละ ให้เวลากับการ วิจัยระบบนะครับว่า เป็นไป ได้จริงหรือไม่นะครับ และก็ ngv tfc8 คันแรกของโลกนั้นนะครับ สามารถตอบสนองได้อย่างไรนะครับ เป็นการคุยโม้โอ้อวดหรือไม่นะครับ ก็ท่านเจ้าของรถนั่นแหละครับ จะเป็นผู้จับผิด NGV Development นะครับ ในการที่จะค้นหาความจริงว่า มีข้อใดข้อหนึ่งที่เป็นผลบวกนะครับ และก็เป็นข้อใดข้อหนึ่งที่เป็นผลลบนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับท่านเจ้าของนะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อย
ครับ
คันแรกของโลกนะครับ
ผม ธีรวัฒน์สายทองครับ
ครับ
รับราชการอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ
ครับ
ส่วนบ้านพักอยู่อำเภอบ้านโป่ง
ครับ
ก็ตามที่ พี่วสันต์
ครับ
เจ้าของกิจการหรือว่าโปรเจกต์
ครับ
การพัฒนาและวิจัย
ครับ
ระบบ TFC เนี่ย
ครับ
นะครับ NGV TFC หรือ NGV Development เนี่ย
ครับ
ผมเองได้ติดตาม ข้อมูลของ NGV Development มา ไม่น้อยกว่า 2 ปีก่อนที่จะตัดสินใจที่จะมาติดNGV
ครับ
กับ NGV Development
ครับ ครับ
เพราะเท่าที่ทราบก็คือณเวลานี้เนี่ยที่วางตลาดก็มีเพียงรุ่น TFC ล่าสุดก็คือ TFC 7 เท่านั้น
เจ็ดครับเจ็ดครับฮะ
แต่ ผมได้ทราบว่า ทาง เจ้าของโปรเจกต์เนี่ยพี่วสันต์เนี่ย
ครับ
ได้มีการพัฒนามาถึงรุ่น TFC 8 ก็เลย
ครับ
แสดงความจำนง
ครับ
ว่าอยากจะเป็นผู้ร่วม วิจัยหรือศึกษาการพัฒนา
ครับ ครับ
NGV Development ในรุ่น TFC
ครับ
8 ซึ่งก็ได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าของโครงการในการที่จะ ติดตั้ง NGV Development โดยเป็นรุ่น TFC 8 เนี่ยให้กับคันนี้นะครับ
ครับ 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 ซึ่งเป็นครับ
BT50 Pro อันนี้
คันแรกของโลกนะครับ
อายุก็ตอนนี้ 2 ปีเสร็จๆแล้ว
2 ปีนะครับ
นะครับ
ฮะ
ก็
วิ่งไปแล้วเท่าไหร่ครับฮะ
ระยะทางวิ่ง 70,000 โลครับ
70,000 โลนะครับครับ
ครับ นี่คือสิ่งที่แล้วจากการที่ได้ไปทำการทดสอบวิ่งจริงหลังติดตั้ง
ครับ
ก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจ
ครับ
นะครับ ก็เป็นเรื่องที่สามารถพิสูจน์กันได้
ครับ
นะครับ
ครับ
สำหรับท่านที่ได้ชม คลิปวิดีโอชุดนี้เนี่ย
ครับ
ถ้าสนใจแล้วอยู่ไม่ไกลจาก สถานที่ที่ผมอยู่นะครับ คืออำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีแล้วเนี่ย
ครับ
ยินดีให้มาศึกษามาดูของจริง
ครับ
หรือว่าจะมาทดลองขับก็ยินดี
ครับ ครับ
ที่จะให้ทำการศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้
ครับ ครับ
ครับก็ขอเรียนย้ำว่าที่คลิปวิดีโอตรงนี้เนี่ยทางเจ้าของโครงการหรือว่าคุณวสันต์เนี่ย
ครับ
ไม่ได้ เชิญผมมา เป็นหน้าม้านะเพราะผมเองก็รับราชการอยู่กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง หนึ่งกำลังใจที่อยากจะเรียนว่าอยากจะให้คนไทยเราได้ช่วยกันพัฒนาในเรื่องของพลังงานทางเลือก
ครับ
ที่เหมาะสมกับตนเองและที่สำคัญก็คือว่า ช่วยเราตัวเราเองในเรื่องของเศรษฐกิจและคนรอบข้าง
ครับ
รวมทั้งภาพรวมของประเทศถ้ามีคนที่ใช้พลังงานอย่างถูกวิธีและก็เหมาะสม
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณทางโครงการ
ครับ
NGV Development โดยเฉพาะพี่วสันต์นะครับ
ครับ ครับ
ที่ กรุณาแล้วก็ ยินดีที่จะให้ผมเนี่ยได้ทดสอบ TFC 8 นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ
BT50 Pro เป็นคันแรกของประเทศไทย
ครับ ของโลกครับครับ
นะเป็นของโลกนะครับ
ครับ
ต้องขอบคุณอย่างสูงครับ
ครับเช่นเดียวกันนะครับครับสวัสดีครับ
ครับผม